กระท้อน4ลูกเล็กๆได้ตั้งจานใหญ่เลยค่ะนี่ สวัสดีค่ะ เจอกับนัดอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นำเสนอเมนูตำกระท้อนกุ้งฝอยนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือไปเจอกระท้อนจากตลาดมาละค่ะ20 บาท อยู่ในจานอ่ะ4ลูก อยู่ในถุงอีกนะคะ แต่เป็นกระท้อนลูกเล็กๆ นัดเลยจะเอามาตำเป็น เมนูแบบแปลกๆหน่อยนึงก็คือใส่กุ้งฝอยค่ะ อันนี้กุ้งฝอยค่ะ หรือว่ากุ้งเต้นนะคะ นัดซื้อมา20 บาท กระท้อน20 กุ้งฝอย20 ส่วนประกอบที่จะใส่ตำกระท้อนนะคะ ก็จะมีถั่วลิสงคั่ว พริกสด พริกแห้งกระเทียม กะปิ มะเขือเทศ มะนาว ถั่วฝักยาว ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ ชูรส น้ำปลาร้า ไปตำกันเลยค่ะ คั่วกุ้งฝอยก่อนค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปตำกระท้อนกันเลยค่ะ ใส่พริกกับกระเทียม พริกแห้ง พริกสดลงไปนะคะ ความเผ็ดตามชอบเลยค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ บุบพอแตกพอนะคะ กะปิค่ะ ชูรสค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ตำน้ำตาลปี๊บกับ กะปิให้ละลาย ก่อนนะคะ ให้เข้ากันก่อน ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ มะเขือเทศค่ะ มะนาวค่ะ ชิมรสค่ะ เมื่อได้รสชาติเป็นที่พอใจแล้วนะคะ สับกระท้อนลงไปเลยค่ะ ตำเบาๆนะคะ ตามด้วยกุ้งฝอยที่คั่วเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถั่วลิสงค่ะ คนๆใส่กันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูตำกระท้อนใส่กุ้งฝอยนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ กระท้อน4ลูกเล็กๆได้ตั้งจานใหญ่เลยค่ะนี่ นี่ค่ะหน้าตาตำกระท้อน กุ้งคั่วนะคะ น่ากินน่ากิน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ